ตั้มแล้วต้องตีนมือไหนไว้
ไอ้บอสตายขวานะ
ปืนดีไหม
ไอ้นี่พี่โดน
ปืนตาย
ไปพี่มันเลิศดม
ค่อยๆไปเพื่อน
เฮ้ยแกพี่เค้กตามไม่มา
ดึงศพก่อนดึงศพให้กู
เขารู้จักแต่คิมโต
อันนี้ลง
เลยน้องลงเลย
ไปการนิ่งหน่อย
เฮ้ยมันลงใกล้ยิงหน่อย
อย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะอย่าลุม
แม่งหน้าปาเมจจับเลย
ระวังระเบิดระวังระเบิด
ไปเลย
ไม่โดนไม่โดนแก้ได้ใจเย็นใจเย็น
หน่อยลำโบหน่อยลำโบ
เดี๋ยวรู้
ดึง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 
ดึงมา
โดนยิงไฟหน่อยระเบิดไม่โดน
ดึงเยอะดึงเยอะดิเมดึง
ควาย
ควายเหี้ยที่ตีเพื่อนไอ้สัตว์ขยะ
เพื่อนเดียวเพื่อน
อย่างควายเลยไอ้เหี้ย
เพื่อนเดียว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 ให้เคนให้เคนให้เคนกลางไปเพื่อนโดนสอง
ควายโดนกูลื้อพังไอ้ควายกระจอกไอ้แก่ไอ้ควายเฮ้ยมึงมามึงกักศพหน่อยดิกักศพมันหน่อย
เต็มหัวแม่งไม่
กักศพหน่อยกักศพหน่อยมันตายเยอะมากมันตายเยอะมาก
มาจุ่มมาจุ่มนะมาจุ่มนะมาจุ่มนะหลังบ้านหลังบ้านมาจุ่มหลังบ้านคน
พี่เลมี่พี่เลมี่พี่
ไอ้บอสใต้หลังบ้านไอ้บอสใต้หลังบ้านมาช่วยพี่ปินหน่อยดิ
กูชนะอะไรอย่างเงี้ย
หัวตั้ง หัวตั้งไอ้สัตว์
เพื่อนมาช่วยเพื่อนข้างหลังบ้านหลังบ้านเยอะเกินดันไปมากเลยป่ะ
มึงขยับศพดิ
มันชุบมันชุบ
ไอ้คอมกูพี่กู
เฮ้ยกูเลยอยู่กูเลยอยู่เฟกใจเย็นเด้อกูเลยอยู่
มาช่วยหลังบ้านหน่อย
ใกล้พอบใกล้พอบเกินใกล้พอบเกินแยกศพมาอีก
กูล้มยาวกูโดนฟีดยาว
เฮ้ยมึงได้ยินไหมกลับมาเล่นหลังบ้านได้ยินเปล่า
ไอ้เหี้ยบัฟหมด
มึงตายยังใหม่เฟกเล่นดิเฟกเล่นดิ
กลับมาเล่นบ้านกลับมาเล่นบ้านไหม
เล่นบ้านกลับมาเล่น
บ้านกลับมาหน่อย
เฟกเล่นดิเฟกเล่นดิน้องเฟกเล่นเลย
พี่นิกพี่นิก
เฮ้ยถอยนะถอยนะมันไม่มีปืนมาถอยตรงนี้มันไม่มีปืนมา
ไฟมาเติมกลางไฟฟังก่อนมาเติมกลางไฟขอใช้วอลมาเติมกลางไฟขอใช้ไฟมาเติมกลางไฟ
รู้มายิงหน่อย
กลับบ้านหน่อยดิกลับบ้าน
บ้านแตกบ้านแตก
คุยโง่ไอ้เหี้ย
เราก็แตกบ้านเราก็แตก
ถอยไปถอยไปน้องตรงนี้มันมีปืนมึงกลับได้กลับเลยน้องหนีกลับบ้านไปมึงหนีกลับบ้านไป
กักศพบ้านมันได้นะเอ้ยกักศพบ้านมัน
ดึงมากักตรงกูบ้านมันโล่งๆเลยน้อง ดึงมาบ้านมันนะดึงมาบ้านมันน้อง
เชเชมาขวาเชเชมาขวา
พี่ยิงดิพี่ยิงตรงกลาง
ข้ามเสร็จแล้วดึงศพมาเลย
ทำตัวอะไรเฮียคิมโง่เลยขี้ล้อเลยเฮียคิม
เอออะไรมึง
สวยพี่
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงไม่ได้
ปื
นขวาล้มปืนขวาล้มเอาปืนได้ปะ
ดึงไปกัก
โดนยิงตรงกลางโดนยิงตรงกลางตรงกลางโดนยิงอยู่
ชัวร์ขอชัวร์ชุบดิชุบดิชุบดิ
ฆ่าเสร็จแล้วดึงศพไป
ศพมารวมกันดิศพมารวมกันดิ
เพื่อนโดนเพื่อนโดนปืนโดนขวา
เพื่อนหายขวาศพมารวมกันรวมกันดิ
ออกเลยยาวเลย
แต่เค้กยิงเลี้ยงผมหน่อยเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ยิงเลี้ยงให้หน่อยยิงเลี้ยงให้หน่อยพี่
พี่เลี้ยงกลับอยู่
ยิงเลี้ยงให้หน่อยยิงเลี้ยงให้หน่อย
ลำโบยิงลำโบหน่อยพี่ยิงลำโบ
ยิงยิงยิงบ้านมันหน่อยยิงบ้านมันหน่อย
กูดิ
มันจะมาเอาปืนนะตันมันจะมาเอาปืนตรงกลางนะตัน
ยิงไงยิงไง
กูลีนะกูลีนะกูลี
ฮัลโหลฮัลโหลเขาทะลุหลังบ้านเรานะ
สวย
เลี้ยอยู่เลี้ยอยู่พี่กินมัน
ตายยังมาเอาศพมาในดิ
นี่เกิดแล้ว
เฮ้ยยิงแก้หน่อยเพื่อนวนเร็ววนเร็วยิงแก้หน่อย
ฝั่งบ้านมานะ
ขวาลีได้ป่ะ
ปืนนี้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 
ปืนดิมึงเอาปืนก่อนเอาปืนก่อนปืนก่อน
แต่รอยิงให้หน่อยนะพี่กายพี่กายรอยิงให้ผมหน่อยสองคน
ไอ้ดูตรงกลางพอดูตรงกลางดูตรงกลาง
กูอยู่กูอยู่
มาเอาปืนนี้
เทียบปืนเอาปืนเอาปืนไป
เยอะกันเลยยิงหน่อย
ไหวแล้วไหวแล้วใจเย็นใจเย็นไหวแล้วคือแล้ว
เขาได้มูส่งเขาด้วย
ไอ้ดึงศพไปบ้านมันไหนได้วะ
มันจะรู้ว่ายิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
อย่าวัดไอ้สัตว์
ยิงขอเพชรกันมาหน่อยกันมาหน่อยกันมาหน่อย
โง่ไอ้เหี้ย
ไอ้เพื่อนเราทำศพสองกองนะเพื่อน
โง่ไอ้ควาย
ยิงหน่อยยิงหน่อยเอ้ย
ช่วยฝั่งขวาหน่อยช่วยฝั่งขวาหน่อย
ช่วยฝั่งขวาหน่อย
ช่วยฝั่งขวาหน่อยช่วยฝั่งขวา
นิกพาเพื่อนส่งขวาคิม
ซ้ายซ้าย
เพื่อนสวยเพื่อน
ขวาขวามาฝั่งมึงมองมาฝั่งให้เป็นเหลืองเร็วเร็วเร็ว
ไม่ตีศพ
ไปชุบพี่เกม
วางคิมวางเลยซูมให้
ชุบเอาเลย
ไม่
ทำศพหน่อยเพื่อนศพกระจายเพื่อนทำศพหน่อย
ทำศพดีๆทำศพดีๆมันคือแล้ว
ขวาทำศพไอ้เนี่ยค่ะคือไม่เหลืองอ่ะ
ออก
สามดิ
ตัวลังพี่แล้วค่อยๆเล่น
ไงมันมีขี้ไหมเนี่ย
เพื่อน
เล่นไม้เล่นไม้เล่น
โอ้โหหัวตั้งๆโอ้โห
ไปด่ามัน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 
คิมรอเดี๋ยว
ได้ปะค่อยด่า
ไปด่ามันที่เหลือไปด่ามันหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้โหหัวสั้นๆแบบนี้มึงไม่เหี้ยควายอ่ะ
ควายเหี้ยหมามั่นใจครัวเลยวะมั่นใจครัวเลยวะเหี้ยแก๊งกามั่นใจครัวเลยวะเหี้ยเด็กเหี้ยควายฟอร์มด่าครัวเลยวะเหี้ยกาเหี้ยไอ้เหี้ยหมาเหี้ยควายเหี้ยฟอร์มด่าเหี้ยอะไรมึงวะเหี้ยขยะไอ้สัตว์
เก่งมากเก่งมาก
sorry
อะไรที่มันแย่อยู่นิดนึง
ไอ้เหี้ย
ไอ้นี่เหรอแม่สีขาวเนี่ยเหี้ยเล่นยังกากเลย
ควายเหี้ยไหม
ควายจอกไอ้เหี้ยกากมาก
ไอ้เหี้ยควายตั้มควายเหี้ยฟอร์มตึงไงสัตว์เล่นอย่างโง่เลยเหี้ยถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย
มาหน่อยเฮ้ยมึงรออะไรกันนะ
ดันเข้าไปมึงดันเข้าไป
ชนชนชนตรงกลางตรงกลาง
เช่คนเลยเช่
ล้มหมดล้มหมดดึงศพมาดึงศพมา
กูโดนนะเพื่อนกลับมาแข็งหน่อย
ดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยดึงศพหน่อย
ตายเพื่อนมาตายสามศพมาตายสามศพกลางไฟดึงไม่ได้มาตายสามศพมาตายสามศพ
มันตายเยอะมันตายเยอะนะมันตายเยอะกว่าเรานะมันตายเยอะกว่าเรา
เยอะ
กลับมาเล่นเนิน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 
กลับมาเนิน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 
ถอยเข้ามาถอยมาถอยมาเนินถอยมาเนินนี่ถอยมาเนินถอยมาเนินถอยมาเนินน้องถอยมาเนินถอยมาเนิน
มึงกลับมา ไอ้กลับมา กลับมา
เนินถอยถอยมาเนินน้องสวย เออเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้เล่นแค่นี้เล่นแค่นี้มึงเล่นตรงนี้ไว้เล่นแค่นี้รอปืนเลี้ยง
เพื่อนหน่อยเพื่อนโดนซ้ำ
เพื่อนโดนยิงขวาเพื่อนโดนยิงขวา
สวย
กลางเลยตรงกลางเลย
กลับมามึงกลับมาใครลุกแล้วมึงกลับมาเบรก
หนึ่ง
ไปรอไปรอ
เฮ้ยขัดได้พี่ดำมา
ตรงกลาง
มึงเบรกไว้มึงเบรกไว้เล่นเนิน
เล่นได้นะ
ตบเยอะนะ
เล่นได้เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยโอ้โหเพื่อนลงหัว
เล่นไป
ดึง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 
ไปชุบชุบเลยชุบใบชุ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 บบินชุบบินชุบ
ดึงศพมาดึงศพมาชนะแล้วมึงดึงศพมาอย่างไรเล่นเนียบเนียบมึงดึงศพมาเพื่อนตายสองมึงดึงศพเพื่อนมา
กูตายยังกูถามกูตายยัง
มึงดึงศพเพื่อนมาชบดึงมันมามึงแพ้กูแล้วไอ้น่ะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงแพ้กูแล้วดึงศพเพื่อนมาดึงศพมันมาดึงศพเพื่อนมาเพื่อนตายสองมึงดันขึ้นมาเอาเพื่อนก่อนไอ้เหี้ยมึงอย่าเพิ่งวัดไอ้สัตว์ดึงเพื่อนก่อนไอ้เหี้ย
กลับมาเพื่อนกลับมาเพื่อน
ปืนหน่อยถึงปืนหน่อยถึงปืนหน่อย
ถึงปืนหน่อยอย่าปืนอย่าปืนอย่าปืน
ถอยมาถอยมาถอยมามันจะเอาศพเอาศพไป
ปืนอย่าปืน
หลังบ้านอ่ะ
เย็นมึงใจเย็นมึงใจเย็น
กัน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 
ต้องซ้ำต้องซ้ำพี่
สามปีดิก็มึงตัว
ดึงเพื่อนหน่อยดิเพื่อนตายเพื่อนตายดึงเพื่อนหน่อยเพื่อนเพื่อนตายเห็นป่ะเพื่อนก่อนเพื่อนก่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเสื้อดำอ่ะ
ถึงนะผมถึงปืนนะเลี้ยงให้ผมแล้ว
ไอ้มึงเอาศพมันกลับไปหน่อยมึงเอาศพมันกลับไปหน่อยเพื่อนคนนึงขอคนนึงจากตีสองคนมาเอาศพกลับไปมึงเอาศพกลับไปอย่าเพิ่ง
มึงกระโดดมึงโซนไหนไว้เหี้ยโง่
มันหมดแล้วใจเย็นอย่านัวดิอย่านัวดิ
ไปได้
ไม่ด่าแล้วอ่ะไอ้เหี้ยกากไอ้ควายไม่ด่าแล้วอ่ะ
เดี๋ยวกูถือศพ
เต็มหัวแม่งไม่เคยตายเลยไอ้เหี้ยขนาดเต็มหัว
เดี๋ยวช่วยให้ดึงเลย
ตายอ่ะไอ้สัตว์โอ้โห
ไอ้คิมทำอะไรเนี่ยโอ้ยเฮียไหวใช่
ไหวชิวเลยไหวชิว
ดึงดึง
โคตรขี้
ไปได้ปะดึงศพ
เว้ยยังบอสที่ควาย
ตั้มนี่มันอยากเล่นนะตั้ม
ไอ้เหี้ยตั้มแล้วต้นตีนมึงไหนวะไอ้สัตว์ฮะไอ้เหี้ยฮะมันมานี่ดิมึงมานี่ดิมึงเก๋าคุยอะไรของมึงวะไอ้เหี้ยตั้มไอ้สัตว์ไหนไหนไอ้เหี้ยตั้มมึงอยู่ไหน
ไอ้น้อง
ไอ้เหี้ยตั้มมึงจะฟอร์มเก๋าคุยวะเล่นโง่ๆแบบมึงมึงจะฟอร์มเก๋าคุย
เหี้ยแล้วมันแกคุยไอ้เหี้ยตั้มเดี๋ยวกูตีลุ่มหน้าไม่ไหวเหี้ยควายเหี้ยตั้มเหี้ยควายมึงเก่าคุย
มึงสอบคุยอะไรวะไอ้เหี้ยตั้ม
ปกป้องใครเขาวะไอ้เหี้ย
ไปไปไป
ส่งมาให้ครับตำรวจเอาส่งมาให้ครับ
เส้นไว้แม่เพื่อนหายนี่หน่อยบังไปหน่อย
ระเบิดดิระเบิดดิระเบิด
ลงมาเล่นดิไอ้สัตว์
ระเบิดดิ
เบิร์ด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 
แล้วระเบิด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 แล้วลงเลยลงแล้วลงแล้ว
แล้วแล้ว
ไอ้เหี้ยเลี้ยวมาเล่น
เออไปดิ
เพื่อนหายสิ
ทำไมไม่เห็น
ช่วยเลยช่วยเลย
เพื่อนหายฟรีนะแต่เพื่อนหายฟรีนะใจเย็น
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
รีบชุบมึงรีบไปชุบเพื่อนก่อนได้ปะ
เพื่อนอะไรดิ
พี่เดพี่เดรูปแบบผมสีขาว
แม่ก็เล่นหลังบ้านแม่ก็เล่น
ไปมึงเอาเพื่อนกลับมาด้วยมึงชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนเหลือ18
เฮ้ยแม่ก็เล่นหลังบ้านอ่ะ
เอาไม่ใช่ปืนนี่
เปล่าตอนนี้อยู่เปล่า
มันลงแกล้งเฉยๆมันลงแกล้งเฉยๆนะ
ชุบเลย
มีคนยิงกูมีคนยิงกู
ในไฟเล่นกลางหน่อยเพื่อนอย่าทำ
คิว
มันตายเยอะมันตายเยอะมันตายเยอะ
นี่
หลังบ้านยิงหน่อยนิก
มาจุ่มนะกูโดนยิงนะคือมันอยู่ซ้าย
ไอ้เอาศพไปจุ๊บ
ไอ้ไปขวา
เพื่อนโดนซ้ำหลังบ้านเพื่อนโดนซ้ำหลังบ้านนี้
เฮ้ยศพกักตรงกลางขวาเออ
มาลงหลังบ้านเราหลังบ้านเราเปลี่ยนที่กักศพหน่อย
อยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้ายโดนบอกเพื่อนด้วย
ใจเย็นๆเอ้ยเอ้ยเอ้ย
หลังบ้านแตกหลังบ้านแตกหลังบ้านเยอะ
กลับมาเล่นตรงกลาง
ฟังสับบ้านสับบ้านมาสับบ้านมา
สับบ้านมึงสับบ้านมึงสับบ้านเพื่อนเราเล่นบ้านมันเยอะมึงสับบ้าน
เฮ้ยสับบ้าน
มันแตกนะบ้านมันแตก
เป็นกลับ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 
บ้านมันนะสับบ้านมันนะ
สับบ้าน
บ้านมัน
บ้าน
กูลงสามพี่กี้
บ้านมันนะย้ายบ้านนะย้ายบ้านนะเอาศพดึง
มาปืนมาบอกคอมโบอย่าเล่นคอมโบอย่าเล่นต่อเอ้ยสวยไอ้บอสตายไอ้บอสตายไอ้บอสตาย
อันนี้หาพื้นที่ก่อนนี้หาพื้นที่ก่อนนี้หาพื้นที่ก่อน
ตายขวาไอ้บอสตายขวานะ
ปืนได้ยิงปืนเฮ้ยทำไม
ไอ้นี่พี่โดน
ปืนตายปืนตายปืนตายแน่
มึงทำศพหน่อยมึงทำศพหน่อยเพื่อนทำศพหน่อยทำศพหน่อย
ไอ้ตัน
ดำนะโคตรดำนะ
มากดพี่ไม่ลุกเลย
ยิงปืนหน่อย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 
แก้แล้วแก้แล้วเอ้ย
เดี๋ยวพี่ลุกเดี๋ยวพี่ลุกไปสื่อไอ้ตันให้
รู้เรื่อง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 พี่รู้เรื่อง
โอเคกูเห็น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 
ไอ้บอล
ล้มล้มล้ม
เราได้ปืนหนึ่งเราได้ปืนหนึ่ง
จะศพจะศพมึงย้ายศพมามึงย้ายศพมา
ทำกูหน่อยทำกูหน่อย
มึงลงมาตรงลานดินลานดิน
หนึ่งแล้วนะปืนมาหายหนึ่งแล้วนะมึงใจเย็นนะเว้ย
ดึงศพมาดึงศพมาก่อน
กักศพหน่อย
ไปพี่มันเลิศดม
เออกะก่อนกะก่อนกูชูเพื่อนอยู่กะศพบ้าน
คุยอะไรไอ้เหี้ย
รีเพื่อนอีกได้ปะรีเพื่อนอีกได้ปะมึงใจเย็นยิงไปเลย
มึงรู้ศพเลยมึงรู้ศพไปมึงรู้ศพไป
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆไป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 
เห็นเห็น
ค่อยๆไปเพื่อน
เฮ้ยแก้พี่เค้กอีกเม็ดนึงได้ปะ
แล้วแกแล้ว
มึงใจเย็นๆกันได้ป้ามึงลงกันเองอ่ะ
มึงเห็นสายปะสายมาชุบ
เยอะอย่าลงกันเองเยอะตามมาหน่อย
ฟีดขวาหน่อยได้ปะฟีดขวาหน่อยได้ปะ
ผมกำลังไปผมกำลังไปผมกำลังไปเฮ้ยเอาตันนี้เอาตันนี้
มึงย้อนหลังแล้วมึงมาโฟกัสซ้ายได้ป่ะเพื่อนไหนนิก
เล่นบ้านได้ป้ากับ
นิกโฟกัสซ้ายได้ไหมนิกโฟกัสซ้ายพี่หน่อยหลังเองหลังเอง
นะ
ดึงศพก่อน
ตาลงไปตาลงวิ่งตามไม่มา
ดึงศพก่อนดึงศพให้กู
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
อยู่แล้วอยู่แล้ว
ศพตรงทางจะเกิดศพตรงทางจะเกิดนี่
พยายามเปลี่ยนมีดหน่อยอย่าไม้หมดอย่าไม้หมดอย่าไม้หมด
กลางไหนมากลางไหนมากลางไหนทำฟรีทำฟรีตรงกลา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 ง
ขึ้นไหมชุบ
ตรงนี้ตาลงมีตาลง
สวยมาก
บ้านเขากูถึงบ้านเขา
พี่ผมขอถือ
กูเลยกูเลยกูเลยกลางแตกแล้ว
ยิงกันหน่อยยิงกันหน่อย
หมดแล้ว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 กลับบ้านเลยกลับบ้านเลยหมดแล้วหมดแล้วกลับบ้านเลย
เยี่ยเปี้ยกูหน่อย
ศพหน่อยจัดศพหน่อยจัดศพหน่อยหลังบ้านไหวหมดแล้วนะ
ไอ้เหี้ยหมดตรงไอ้ควายไอ้สัตว์มึงจำชื่อ
ไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้ว
สวยสวยเฮียลีโหดพี่ยิมขวามีเพื่อนหน้ารถสีขาวพี่ยิม
ไอ้เหี้ยกูอดเล่นตั้งแต่ไฟต้นไฟกูจะหลุดคิมโตพากูไปหลุดไอ้เหี้ย
ใครวิ่งไปเล่นบ้านมันเลยวะใครหลุดไปวะ
อยู่ที่โดนกูหมดไอ้ควายนี่เอา
มันมีคนนึงแบบทะลุระหว่างบ้านมันเลยอ่ะ
มันเล่นไวใส่มองไม่ไหว
มันเลยแต่เราไปดีเว้ยไปดีมากทุกคน
เมื่อกี้ใครหัวท้องที่มือ
ตรงเนี้ยหมดเลยไม่บอกพี่มึงโดนโดนกูลื้อแบบไม่มีทาง
ไอ้ฝั่งซ้ายใครวะสองคน
คิมโตใช่ไหมเนี่ย
ไอ้ใครไอ้
คิมโต
ใครที่เล่นกับพี่คิมพี่คิมใครเล่นกับพี่อ่ะ
โอ้โห
ระเบิดไปแล้วปาระเบิดไปแล้ว
ปาระเบิดไปแล้ว
ส่งมาคารายิบไข่มา
อีกลูกไปอีกลูกไปอีกลูกกลางไฟกลางไฟไปอีกลูกเลย
แดงใครล่างแดงล่างแดงใคร
ตายเยอะพี่ตายเยอะดึงหน่อยเดี๋ยว
ตายแดงมันเนี่ยแดงมันเนี่ย
หน้ารถเล่นหน้ารถพอเล่น
อย่าลงกันเองอย่าลง
นะอย่าข้ามไปนะอย่าข้ามไปนะ
มันตายเยอะมันตายเยอะมาศพไปหน่อยดิมันตายเยอะ
หน่วงชิปหายไอ้เหี้ยคอมกูนึกว่าคอมจะระเบิดมันเป็นควยแล้วว่าอยู่ดีก็หน่วง
ไปดึงศพกลางไฟเยอะดินึง
ไอ้เหี้ย9,800แม่งเฟรมวิ่งอยู่100เดียวไอ้เหี้ย โอ้ คอมแม่งเป็นควยอะไรวะไอ้เหี้ย เพื่อนเอาให้หน่อยไฟเนี่ยขอมึงจะเอากูไปไหนนี่มึงกลัวกูป่านนั้นเลยดิน้อง ปาระเบิดหน่อย
ปืนลงกูฟีปืนลงกูฟีดีๆดึงศพมันหน่อยนะ
ระเบิดย้ำนี่ระเบิดย้ำ
พี่ใจเย็นใจเย็น
ตายดิ
เขาเรียกเขาชุบเพื่อนหน่อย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 
ชุบอยู่นะชุบอยู่ดึงศพมาหน่อยดึงศพมาหน่อยดึงศพมาหน่อย
ดึงศพมันมาน้องดึงศพมันมามึงโดนกูแล้วไอ้ควายว่ากู25ไอ้เหี้ย
มึงดึงศพกลับมาดิไอ้น้องศพกลับมา ไอ้เหี้ยวอมึงเยอะมึงเอาศพกลับมาก่อนเพื่อน
หน่อยชุบหน่อย
ก็มึงไม่เป็นไงควายก็โดนกูอ่ะก็มึงโดนกูสกอร์ใครอ่ะไอ้ควายอะไรมึงแล้วมึงคุยอะไรอ่ะมึงก็มาดิควายมาเดี๋ยวมึงลุกเสร็จปุ๊บมึงใส่กับกูเลยมา
กลับมาหน้ารถแดง
ไอเอ็มพีบ้านเรากลับมาเอ็มพีบ้านเรา
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเป็นหรือเปล่า โอ้ยเป็นหรือเปล่าไอ้สัตว์แต่กูเป็น
เนี่ยมึงกลับมาดิ
มาไอ้ควายเป็นบ้า
ดึงมันมาดึงมันมา
เป็นบ้า
ดึงกลับมาอย่าดันไป
ไอ้สัตว์นะไอ้ตัวตลกไอ้เหี้ยตัวตลกจัดเลย
อย่ามั่ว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 
พี่ติ๋มพี่ติ๋มแม็กเรียนพี่ติ๋มพี่ติ๋มแม็กเรียนไอ้บอย
ไม่เจ็บว่ะดอกเนี้ยหยุดแม่ ไม่ควรนะ
สายฉีกสายฉีกจิน ไอ้บอสพี่ในไฟบอสพี่ในไฟ
ไหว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  ยินแม่ไอมันไหวใช่ไหม
เฮ้ยปืนหน้าผาแดงปืนหน้าผาแดงปืนหน้าผาแดง ปืนหน้าผาแดงบอสปืนห้าปืนห้าปืนห้า
สวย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 
มาดิ
มีรถมาไหมมีรถอยู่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  มีรถมีรถไอ้เหี้ย รถอะไรอ่ะ มึงเชื่อศรัทธามึงศรัทธาไหม
ไอเดี๋ยวกูกักเป็นสองที่นะกูกักเป็นสองที่นะ
โอเคเพื่อน ศรัทธา SMD
อย่าพึ่งอย่าพึ่งไอ้ตันพร้อมยังยิงลูกเต่าเอ้าไอ้ต๊อตกเหรอ ไม่ใครยังไม่ตกป่ะบนรถอ่ะ
นะรอบนี้ไม่ดัน
เธอหลุดปะเนี่ยเธอกลับมาเธอกลับ
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
ดึงกันไวๆนะเว้ยอย่าหิวคิวนะเว้ยมึงดึงไวๆเลย
มารับหน่อยดิ
ไม่ถึงบ้านเขานะ
ระเบิดมาระเบิดมาถอยมาถอยมาถอยมาระเบิดมา
อุ้ย
มันจะเอา
เอาสวยหน่อย
ลูกสองมานะลูกสองมา
กูลงมากูลงมากูลงมา
ดึงศพดึงศพดึงศพ ดึงศพดึงศพก่อนดึงศพก่อนดึงศพก่อน
โดนตีหลังตายเหี้ย
ศพกลับมาเพื่อนมาศพกลับมา เอาศพดิ
ไอพี่คิมตายพี่คิมตายดึงหน่อยดึงพี่คิมก่อนดึงพี่คิมก่อน
ครับน้อง
ไป
ต่อต่อไปต่อต่อไป ดึงศพมามึงอย่าติดเล่นน้องมึงชนะมันแล้วไอ้เหี้ยตั้มไอ้สัตว์มึงโดนกูจริงสติสติมาสติดึงศพมาต่อศพเพื่อนมาต่อศพเพื่อนมา
วางเดี๋ยวไปเองปาไปเล่นปาไปเล่น
เออดึงศพไอ้หน้ารถอะมึงดึงไปให้หมดงานละเอียดหน่อยงานละเอียดหน่อย มึงละเอียดหน่อย มึงดึงศพมามึงอย่าติดไหลดิ ดึงเพื่อนมา
ครบดีเอาพี่ครบดีเอาพี่ครบดีเอาพี่ครบดี
หลังมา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 หากูนะ
กูไม่ตายพี่คิมมาตายโอ้โหไอ้ขี้โดนกูหมดขยะไอ้ควาย
ดึงไปน้องเราชนะดึงศพไป ต่อศพไปน้องต่อศพไปสวยมาก กลับบ้านกลับบ้าน SMD กลับบ้านชนะแล้วกลับบ้านน้องกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านกันน้องกลับบ้านกันกลับบ้านกันชนะแล้วไอ้กันน้องไอ้เหี้ยตั้มไอ้สัตว์ยังมาเปิดอย่างเก่าไอ้เหี้ยตั้มมึงอายปะวะไอ้เหี้ย
กลับมามันจะดันกลับมา
กลับมากลับมา
มากูดีกลับมา มึงกลับมา
ไกลๆคนนึงเห็นบ้านนี้
ดึงเอาศพไปต่อศพไปโฟกัสก่อน
ศพโยนลงมาอีกศพโยนลงมาอีก
นิกสั่งร้อยนิกสั่งร้อยพี่เค้กสั่ง
จุ่มนะขวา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  ขวาตัวนึงขวาตัวนึง
ปืนขวาลบ
เพื่อนโดนซ้ำอ่ะ
ไอ้นิดเอาปืนขวา
ปืนขวาปืนขวา เดี๋ยวกูเล่นเองเดี๋ยวกูเล่นเองเดี๋ยวกูเอง
ไม่ต้องโถมไม่ต้องโถม
รับหน้าคนอื่นรับหน้าดิ
หน้าหน่อย
หน้าดิคนอื่นน่ะ
ทำไม่ได้ก็กลับมาไม่ต้องฝืน
กูได้ไม่ต้องเยอะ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 
อย่านัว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 
ก็มี
ล้อม
ไม่เอาไม่เอา
เซนอหมดแล้วเซนอหมดแล้ว
เซนอมีชนกลาง
ชนกลางชนกลาง
เอ้ยฟังพี่นิกฟังพี่นิกฟังพี่นิก
ไปฟังไอ้นิกไปชนกลาง
ดึงไปหน่อยดึงไปหน่อยอย่าติดไหลขนของน้องเล่นเพื่อทีมเราเล่นเพื่อทีมไอ้เฮียตั้มมันจะโดนเราแล้วเล่นเพื่อทีมสวยมากต่อศพต่อศพเดี๋ยวพี่ต่อศพต่อศพหน่อยต่อศพหน่อยไม่ต่อศพไปแล้วเนอะไปแล้วจู้ไปแล้วจู้ไอ้เฮียตั้มเฮ้ยต่อศพต่อศพน้องงานละเอียดงานละเอียดต่อศพน้องงานละเอียดน้องงานละเอียด
กูถึงนะนี่กูถึงนะ
ไหนไหน
นิกโฟกัสหน่อยยิงตรงกลางนิกเลี้ยงหน่อย
ยิงเลี้ยงกลางยิงเลี้ยงกลาง
ไหนพี่เค้ก
เขาแยกซ้ายนะสองคนเขาแยกซ้ายสองคน
ดึงมาดึงมาน้องดึงก่อนดีดึงมาดีเออ
บันไดเอาศพมาดิบันไดศพมา
สวยมากดึงมาดึงมาเราเล่นเนี้ยบๆสวยน้อง
ยิงหน่อยเอ้ยเน็กยิง
ยิงส่งกลางเพื่อนเพื่อนเพื่อนกลางกลางโดนซ้ำสามตัวเพื่อนยิงยิงหน่อยเพื่อนเพื่อนสวย
ปืนอยู่หลังขวานะ
กลางนะเล่นกลางนะ
เอาไปเอาไปไปเรื่อยๆเลย มันหมดแล้วมันหมด
สวยเดี๋ยวพี่ดันไปนะ
หาเพื่อนได้มึงชุบดิ
บีปืนดิบีปืนดันไปเลย
กูเองกูเอง ปืนมันอยู่หลังพี่นี้คนนึงคนนึง
คิมเพื่อนคิมยาคิมเหมือนกันเพื่อนยามึงไม่เป็นเออไอ้ควายมึงเก่าเฮียอะไรมึงจะสามกูแน่ไอ้สัตว์กูขอดีๆมึงจะสามกูแน่มึงมานี่ มึงมานี่ กูเนี่ยคิมตัวจริงไอ้สัตว์มึงคิมไหนไอ้สัตว์กูคิมตัวจริงฮะ เฮชอ ไอ้สัตว์มึงคิมไหนไอ้สัตว์แถวนี้มันเขารู้จักแต่คิมโต เขารู้จักแต่คิมโตไอ้เฮียมึงคิมไหนไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ไอ้กระจอกหัว
เขารู้จักแต่คิมโตไอ้ยังโง่
ไอ้สัตว์ไม้เดียวพอ
เฮ้ยยิงนี้ยิงยิง
ต่างระดับไอ้น้อง
เฮ้ยปล่อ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 ยหนึ่งทีหนึ่งสองทีเอ้ยเฮียเขารู้จักแต่คิมโตไอ้สัตว์มึงคิมไหนควายเฮีย อูกูรักรักรักไอ้เฮียตั้มอยู่ไหนวะตั้มเพื่อนรักกูอยู่ไหนวะเฮ้ยตั้มอยู่ไหนเพื่อนไอ้เฮียตั้มจ๋าตั้มไปลบอยู่ไหนไอ้กันน้องไอ้ตั้มไปลบอยู่ไหนมึงคุยอะไรนี่ยุคนี้มันยุคคิมโตไอ้สัตว์ไอ้ควาย ไอ้สัตว์วิ่งมาเจอมึงเหมือนกูเจอไก่อะแบบว่าแบบไม่ต้องเล็งไอ้กันน้องแบบไม่ต้องเล็งไอ้กันน้องไอ้เฮียตั้มมันอยู่ไหนไอ้กันน้องไอ้
สัตว์ไอ้เหี้ยจริงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มึงคิมไหนไอ้สัตว์อย่างนี้เขารู้จักแต่คิมโตไอ้เหี้ย
ไหนตัว
สวยน้องสวยเรามาเลย
เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยสบายสบายแล้วสบายขยะ
ยังไม่ได้บัฟเลยเฮ้ยตำรวจกูยังไม่ได้บัฟเลย
ตำรวจยิงไหมนี่
โอ้โหกูกลับมาไม่ทัน
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ตำรวจเขาจับที
ที่พวกกูเดินกันแรงและพวกมึงโดนกูแซงก่อนจะโชว์ที่ที่มากลางหลังผู้คนทำให้มึงระแวงอย่าพลาดท่าไปโดนแทงมึงหรือเปล่าแกมึงคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกูไม่ขุดมันขึ้นมาเพราะทุกคนมันต้องตามความฝันออสตาจะทำให้พวกมึงเกิดถ้ามึงพร้อมจะเปิดกูก็ไม่กลับหลังหันในเชี่ย
ชนพวกกูพุ่งกันไปสุดแรงเกิดเป้าหมาย อยู่สูงพวกกูพร้อมจะคว้าให้มันเข้ามาปะทะรับแรงระเบิดออซาลีนาพวกกูลอยเฉียดฟ้าท้อง